สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับ วันนี้ขอจัดเจ้ายักษ์เขียว นี่ครับ Tractor 50 โอ้ มองไม่เห็นครับว่ารุ่นอะไร 5050D แน่นอนครับตัวนี้จอห์นเดียร์ครับ นะกวางกระโจน นะสีเขียวครับเขียวขี้ม้าขอบเหลือง ช่วงนี้ครับฝน มาก็ต้องไถแล้วครับ ไถพรวนไถดะแบบนี้ ตะโกครับผม เลยตะโกโคนชัยมันเขตนางรองครับ เจอคันนี้ ริมถนนเลยครับ เสียงแทบไม่ได้ยินครับ แรงแบบนิ่มๆ มาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆว่าเป็นรุ่นอะไร เมื่อกี้ผม ดูไกลๆเป็นรุ่น 50 ครับ 50 50D หรือเปล่ามาดู นะใกล้ๆเลยครับ นี่ดูให้ดูรุ่นครับ โอ้ 50 50D ครับ เต็มเต็ม ถูกแล้ว โอ้ไถดินแตกดีครับ มีนาเมษาเนี่ยเต็มเต็ม ฤดูร้อน โชคดีครับยังมีฝนตกอยู่ 3-4 วันก่อนครับนี่มาไถ เหมือนดินมันจะเริ่มแห้งแล้วครับแต่ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ โอ้ดูครับ จอห์นเดียร์ครับ สายเขียวสายเขียวน่าจะถูกใจ สเปคไม่ต้องพูดนะครับมาดูการทำงานครับรีวิวการทำงาน มาหล่อๆครับ โอ้น้องคนขับชิวมาก สายเขียว นะให้ดูแบบใกล้ๆเลยครับ โอ้ขี้ฝุ่น เสียงอาจจะไม่เร้าใจแต่ความแรงนี่เหลือเฟือครับจอห์นเดียร์ เจ้ากวางกระโจนครับ สีนี้เป็นเอกลักษณ์เลยครับสีเขียวแล้วก็ตาเหลือง กำลังสำรองเหลือๆ แทรกเตอร์ครับ แทรกเตอร์รถไถ จอห์นเดียร์ โอ้ชื่อยังกับจอห์นชาวไร่ครับ นี่ครับไถ ผานหก ขับชิวจริงๆครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับสายไถครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ